Roithai Idea
สวัสดีค่ะ พบกับน้ำฝนสงสุดานะคะ ใน Roithai Idea ค่ะ วันนี้นะคะฝนมีภารกิจมหัศจรรย์แห่งผลไม้ ถ้าพูดถึงผลไม้แล้วเนี่ยนะคะ วันนี้เนี่ยฝนอยากจะได้เมนูที่มีรสชาติของผลไม้นำ ไปดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้ฝนจะทำเมนูอะไร เริ่มเลยดีกว่า ฝนจะใส่รอยไทยต้มยำน้ำข้นนะคะ ลงไปสามช้อน นี่ค่ะ พริกเผา สักประมาณแค่นี้พอ เพิ่มความหวานสักหน่อยดีกว่า ตัดเกลือสักนิด ใส่พริกไทยสักนิดนึงค่ะ ทีนี้ฝนก็จะใส่ส้มโอลงไปนะคะ หอมแดง ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวคั่วนะคะลงไป ทีนี้ฝนก็จะใส่กุ้งลงไปนะคะ ต้นหอมลงไปสักนิดนึง นี่ค่ะ ใครชอบเผ็ดเติมได้เต็มที่เลยค่ะ และสุดท้าย คลุกเคล้าอีกสักรอบ แล้วฝนก็จะโรยด้วยมะพร้าวคั่วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ยำส้มโอ บางครั้งถ้าหากว่าเราเลือกผลไม้ตามฤดูกาลมาดัดแปลงเป็นอาหาร เราก็อาจจะได้เมนูโปรดขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ ยังมีเมนูเกี่ยวกับอาหารที่เป็นผลไม้อีกเยอะมากเลย ติดตามได้ในรอยไทยไอเดีย ห้ามพลาดนะคะ บ๊ายบาย
Ampolfood.